Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่สุริยนต์มือสองต่อออโต้คาร์ค่ะ และแน่นอนนะคะอยู่กับเกตโตโต้คาร์ค่ะ วันนี้เกดจะพาทุกคนเนี่ยมาพบกับหนุ่มหล่อค่ะ ต้องบอกว่าโอ้โห เป็นแบบว่าหนุ่มหล่อในดวงใจเลยทีเดียวนะคะ หลายคนกำลังโฟกัส เอ๊ะ ผู้ชายคนไหนเอ่ย ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าวันนี้เราอยู่กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota CHR ค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นตัว 1.8 Hybrid Mid รถปี 2018 ค่ะ หล่อมาก ๆ ทุกคนคะนะคะ ชอบมากเลย ตัวนี้ถือได้ว่าเป็นตัวแพลตฟอร์ม TNGA ด้วยนะ ได้ความสปอร์ต ได้ความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ และให้คุณดูเลยนะ ชอบดีไซน์ที่ว่ารูปทรงเขามีความคล่องตัว มีความกระทัดรัด ได้ความทันสปอร์ต ได้ความทันสมัย และบอกก่อนว่าปกติถ้าใครดูคลิปรีวิวของเก๋บ่อยๆ หรือว่าของทางโตโต้คาร์บ่อยๆ เนี่ย ปกติ CHR ที่เข้ามาของเราเนี่ย จะเป็นสีเทาหรือไม่ก็สีฟ้านะคะ สีขาวนี่แทบจะแบบไม่ค่อยได้เจออะนะคะ แต่ว่าวันนี้นี่เลยมาอยู่กับเจ้าสีขาวคันนี้เป็นสีขาวมุกดูสวยมากค่ะ และให้คุณดูนะคะ ตัวกระจกด้านหน้านะคะ สภาพคือยังดูใหม่อยู่เลยนะ ไม่มีรอยแบบโอ๊ยรอยสะเก็ดหงสะเก็ดหินอะไรไม่มีนะคะ ฝากระโปรงค่ะ สีเต็มๆเรียบเนียนแบบนี้เลย เรามีการเก็บงานมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเก็บงานในที่นี้คือการเก็บสีนะคะ ในเรื่องของรอยสะเก็ดหินต่างๆ เวลาขับรถแน่นอนว่ามันต้องมีรอยสะเก็ดหินเวลาขับตามท้องถนน หรือขับตามรถ10ล้ออะไรต่างๆ แบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนั้นนะมันก็จะเป็นรอยเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งเราก็จะมีการเก็บงานเพื่อความสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่า body โครงสร้างเดิมเลย ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100%ค่ะ สภาพสวยๆเลยไม่ว่าจะเป็นกระจกด้านหน้าฝากระโปรงแล้วก็ตัวกระจังด้านหน้านะคะ รวมไปถึงกับตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยโฉบเฉี่ยวมากดีไซน์ดูแบบว่า ให้ความรู้สึกดูเท่มากๆค่ะ ไฟหน้าจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ LED นะคะ ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดค่ะ แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะสำหรับตัวระบบไฮบริดถ้าเป็น Toyota ก็สังเกตได้ง่ายๆเลยโลโก้ของเขาจะมีแถบสีฟ้าสามารถที่จะมองมา แล้วก็แยกกลุ่มรถได้ เอ๊ะ อันนี้เป็นเบนซินล้วนหรือเปล่า อันนี้เป็นไฮบริดหรือเปล่านะคะ อันนี้คือสามารถดูจากภายนอกแล้วก็ดูจากโลโก้ก็สามารถแยกได้เลยค่ะ ตัวนี้ถ้าเป็นราคาออกห้างจะอยู่ที่ 1,069,000 บาทนะคะ ใครสนใจวันนี้รับรองว่าเก็บมาพร้อมกับราคาตาแตกค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ด้านข้างค่ะทุกคนค่ะ จะได้เป็นล้อแม็กนะตัวนี้ยางก็สามารถใช้งานขับขี่ได้สักประมาณปีถึงปีครึ่งนะคะก็หรือว่าประมาณ10,000ถึง20,000 กิโลแต่ว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานการขับขี่พื้นที่การเดินทางและการดูแลรักษาของแต่ละบุคคลด้วยนะคะมาดูกันต่อที่กระจกมองข้างค่ะนะคะสภาพสีสวยๆเลยค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะต้องบอกก่อนว่ารุ่นใหม่ๆเขาก็จะพยายามทำให้ไฟเลี้ยวเนี่ยดูกลมกลืนกับตัวกระจกมองข้างให้มากที่สุดนะอันนี้คือมองแทบจะไม่เห็นเลยนะแต่ว่าบางคนกังวลว่าเฮ้ยมันเหลือขนาดเท่านี้แล้วเวลาเปิดไฟลงไฟเลี้ยวคันอื่นจะเห็นชัดเจนหรือเปล่าไม่ต้องกังวลนะคะตัวนี้มาในรูปแบบของ LED ให้แสงสว่างชัดเจนอย่างแน่นอนค่ะ ที่จับประตูคุณสามารถที่จะทัชค่ะ ตัวกระจกจะพับเองโดยอัตโนมัตินะคะอันนี้คือล็อกนะคะถ้าปลดล็อก นี่ค่ะ เลิศปะอันนี้คือหลายคนงงว่ามีใครแอบกดกุญแจอยู่หรือเปล่ากุญแจอยู่ตรงกระเป๋ากางเกงของเก๋ตรงนี้นะถ้าเกิดว่าอยู่ในรัศมีเซ็นเซอร์ใกล้ๆตรงนี้คือคุณสามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูแบบนี้ได้เลยสะดวกสบายไม่ต้องแบบว่ามานั่งล้วงหากุญแจบางทีด้วยความเราก็ถือของเต็มไม้เต็มมือนะคะอันนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายกับผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะและให้คุณดูดีไซน์กับด้านข้างให้ความสปอร์ตให้ความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ที่จับประตูด้านหลังก็ถือได้ว่าดีไซน์ที่ดูแบบว่าดูทันสมัยมากๆค่ะทุกคนคะมาดูกันต่อนะคะด้านหลังก็จะมีไฟเบรกที่3กระจกเป็นระบบไฟฟ้ามีที่ปัดน้ำฝนนะด้านหลังได้เซ็นเซอร์หลังนะคะแล้วก็ได้กล้องมองหลังด้วยค่ะสำหรับฝาท้ายยังคงเป็นแบบ manual นะ ด้านหลังนะคะตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระต่างๆได้นะคะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยถ้าเป็นรถเก๋ก็รองเท้าจ้ะ เราต้องมีรองเท้าไว้แบบว่าลงพื้นที่ต่างๆเดินตลาดรองเท้าคู่หนึ่งเดินห้างรองเท้าคู่หนึ่งเนี่ยฮะใส่ขับรถรองเท้าคู่หนึ่งใส่ทำงานแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันนะวันนี้ชุดธีมสีอ่อนๆต้องสีขาวชุดธีมแบบว่าเข้มๆนิดหนึ่งต้องสีดำอะไรแบบนี้นะคะรองเท้าก็จะเยอะเป็นพิเศษนะคะก็แล้วแต่ว่าแต่ละบุคคลถ้าเป็นคุณผู้ชายก็จะเน้นไปในเรื่องของแบบว่า รองเท้ากีฬาชุดกีฬาเผื่อไว้ตอนเย็นไปฟิตเนสอะไรต่างๆแบบนี้นะคะด้านบนตรงนี้เขาก็จะมีไว้แบบบังสายตาจากบุคคลข้างนอกเผื่อตรงนี้เรามีของมีค่าอะไรต่างๆหรือถ้าเป็นอย่างของเก๋เนี่ยก็จะมีเป็นแบบตุ๊กตามาวางเพิ่มความน่ารักให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าบางทีคุณเน้นแบบว่าอุ้ยวันนั้นซื้อของชิ้นใหญ่มาพื้นที่ทำไมมีจำกัดจังเลยไม่นะทุกคนค่ะคุณสามารถที่จะพับเบาะได้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะพับลงได้แยกอัตราส่วน 60-40 ค่ะคุณก็สามารถวางของพาดไปได้เลยนะคะไม่ต้องกังวลด้วยนะว่าเบาะจะเสียหายหรือเปล่าเพราะว่าด้านหลังเบาะเนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนแบบติดเป็นตัวพรมค่ะรองรับในเรื่องของการวางอะไรกันวางของวางสัมภาระต่างๆมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นคนติดชอบพูดควบคำหรือไม่ก็ผวนคำงงกับตัวเองเหมือนกันนะคะอ่ะนี่คือรอบๆตัวรถนะจ๊ะเดี๋ยวเก็บพาทุกคนเนี่ยไปดูด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาดูกับด้านในตัวรถค่ะทุกคนค่ะ ด้านในคือแบบมองขึ้นไปนี่กำลังมองดูอยู่นะคะว่าแบบว่ามีดาวหรือเปล่า <laughs> รู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้กำลังนั่งมองดูท้องฟ้าอ้าว แต่ว่ามีคนขัดจังหวะค่ะตอนนี้ รีเสียงลงคือด้านบนเนี่ยเขาจะทำเป็นโทนสีดำนะคะให้ความรู้สึกที่แบบดูแล้วแบบเหมือนอยู่ในโลกส่วนตัว ยิ่งคนถ้าชอบขับรถคนเดียวนี่คือชอบนะเก็บเป็นคนชอบสไตล์รถแบบนี้ด้วยนะชอบการตกแต่งภายในเป็นโทนสีดำขับแล้วแบบมันได้ความสปอร์ตได้ความลึกลับน่าค้นหานะดูมีมิติมากๆนะคะด้านบนคือเป็นโทนสีดำแล้วทำออกมาได้แบบลงตัวมากสวยมากทุกคนค่ะคอนโซลด้านหน้านะคะเป็นโทนสีดำเช่นเดียวกันมีการตกแต่งบุหนังนะคะเป็นสีน้ำตาลค่ะแล้วก็มีการตัดกับวัสดุเป็นแบบสีเงินเงินเทาๆนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงา piano black นะให้ความทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะและให้ดูเลยนะสภาพคือไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนค่ะทุกคนและอย่างที่เมื่อกี้เก็บปรับ volume ลงนะสามารถปรับได้จากตัวพวงมาลัยเลยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว multifunction ปรับ volume ปรับโหมดได้กดรับสายวางสายได้ไม่เชื่ออะให้ดูทำไมถึงกดให้ดูว่าทุกอย่างคือพร้อมใช้งานค่ะระบบเสียงลำโพงพร้อมใช้งานตัวเครื่องเล่นมีเดียด้านหน้าพร้อมใช้งานและตัวพวงมาลัย multifunction ปรับ volume ปรับโหมดอะไรต่างๆก็คือพร้อมใช้งานเช่นเดียวกันอ่ะเปลี่ยนคลื่นได้ด้วยนะคะแบบนี้เลยเลิศนะคะแล้วก็มี cruise control ให้ด้วยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมความเร็วอัตโนมัติค่ะด้านข้างจะมีการตกแต่งเป็นตัว Diamond Dash สีน้ำตาลนี่ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะตัวเบาะที่ได้เป็นทรงสปอร์ตนะคะโอบรับกระชับกับสรีระค่ะฝั่งทางด้านคนขับเพิ่มตัวดันหลังไฟฟ้าเข้ามาเผื่อเวลาปวดหลังนั่งนานๆก็ปรับระดับได้นะคะแบบนี้เลยค่ะ ตรงกลางตรงนี้นะคะจะเป็นสีดำมีตัว glitter นะคะให้ความระยิบระยับให้ความหรูหราพรีเมียมเป็นที่วางแก้วมี2จุดด้านหน้าด้านหลังแบบนี้เกียร์ออโต้มีเบรกมือไฟฟ้ามีในเรื่องของการทรงตัวเบรกโฮแล้วก็ เป็นตัว EV Mode เพราะว่าตัวนี้เป็นแบบไฮบริดนะคะตรงกลางก็มีช่องใส่ของมีช่องเสียบไฟ power outlet 12 โวลต์ค่ะตัวนี้จะได้แอร์แบ็กรอบคันได้ลำโพง6ตำแหน่งด้วยกันค่ะตอนนี้เชื่อว่าหลายคนอยากดูพื้นที่ด้านหลังด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านหลังจะนั่งสบายขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านหลังกันต่อเลยค่ะ อันนี้จะเป็นโซนด้านหลังนะคะ ต้องบอกก่อนด้วยความที่ว่าอย่างที่คุณเห็นเลยรถก็จะเป็นรูปทรงแบบกระทัดรัดนะ ไม่ได้เป็นทรงใหญ่นะ เพราะว่าเน้นการขับขี่คล่องตัว อย่างถ้าเป็นเก๋คนที่เป็นคนขับรถคนเดียวอย่างเงี้ย แล้วด้านหลังเนี่ยจะไม่มีคนนั่ง ก็จะเน้นในเรื่องของการวางของอะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้เลยค่ะ เพราะชอบเป็นคนที่ชอบรถสไตล์สปอร์ต ขับขี่คล่องตัวหาที่จอดรถง่ายนะคะ ดังนั้นถ้าใครที่ใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในตัวเมืองนะคะ เน้นความประหยัดเนี่ยแล้วไม่ได้ซีเรียสในห้องผู้โดยสาร บอกเลยว่าอันนี้ตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าพูดตรงๆว่าอาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของรถโดยสาร เพราะว่าพื้นที่เห็นไหมอันนี้ของเกรดสูง 166 นะ ประมาณ 170 180 เนี่ยยังนั่งได้อยู่นะคะ หรือว่าถ้าเกิดบ้านไหนอาจจะเป็นแบบไว้รับส่งน้องๆหนูๆไปโรงเรียนอ่ะด้านหลังอาจจะเป็นน้องๆหนูๆอันเนี้ยก็คือนั่งได้สบายๆนะคะ หรือบ้านไหนมีเด็กเล็กก็มีตัวยึดเบาะคาร์ซีทให้นะคะ แล้วก็โซนด้านหลังนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่า จริงๆคันนี้เหมาะสำหรับ ขับขี่คนเดียวเพราะว่าอะไรรู้ไหมอ่ะด้านหลังตรงนี้ค่อนข้างที่จะสูงนะคะดังนั้น เวลาถ้าเป็นแบบคุณผู้หญิงตัวเล็กๆหรือว่าเป็นน้องๆหนูๆตรงนี้จะมองไม่เห็นวิวทิวทัศน์เลยนะคะจะมองไม่เห็นวิวทิวทัศน์นะด้วยความตรงนี้เขาจะทำเป็นดีไซน์แบบมายกสูงนิดนึงนะคะก็จะมองไม่ค่อยเห็นบรรยากาศด้านนอกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสขับรถคนเดียวเราก็ไม่ได้ซีอยู่แล้วข้างหลังมันจะสูงแค่ไหนอะไรยังไงเพราะเราขับคนเดียวอย่างของเก๋อย่างเงี้ยถือว่าอันเนี้ยทำออกมาตอบโจทย์มากๆดังนั้นก็เหมาะสำหรับใครที่อาจจะไว้ใช้งานคนเดียวขับขี่คนเดียวนะคะใช้ในชีวิตประจำวันเน้นอย่างที่บอกค่ะเน้นความคล่องตัวเน้นความประหยัดราคาจับต้องได้เน้นความสปอร์ตอันนี้คือตอบโจทย์เลยนะคะแล้วก็ตัว 1.8 เนี่ยขับขี่ในตัวเมืองก็ได้หรือบางทีฉันอยากจะไปชิลๆออกต่างจังหวัด ก็สามารถไปได้นะคันนี้ออกต่างจังหวัดได้สบายๆเช่นเดียวกันค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ 1,800 ซีซีให้ขุมพลัง 122 แรงม้าอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 19-20 กิโลเมตรต่อลิตรแต่ว่าขึ้นอยู่กับการขับขี่การเหยียบของแต่ละบุคคลด้วยคันนี้ใครสนใจป้ายแดงล้านกว่าค่ะ 169,000 บาทแต่ตอนนี้ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 599,000 บาทถูกมากนะทุกคนค่ะในงบราคา 600,000 คุณได้แบบนี้ไปเลยนะคะแล้วสภาพคือสวยอย่างที่บอกเลยว่าเป็นรถคัดสภาพมาอย่างดีนะเราคัดสภาพตัวรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% มีเจ้าหน้าที่ทีมงานคอยดูแลรถให้สภาพสวยอย่างที่เห็นเลยค่ะพร้อมใช้งานนะคะแล้วก็นอกจากนี้เรามีบริการหลังการขายดีๆด้วยค่ะ 599,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์มีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะจากฟิกแมนนานสูงสุดถึง 4 ปีค่ะแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศใครสนใจนะคะติดต่อมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 หรือว่าจะเป็นสื่อช่องทางต่างๆของเรารวมไปถึงแนะนำค่ะเพราะว่าบางทีอาจจะเห็นผ่านกล้องผ่านจอเห็นได้ไม่ชัดเจนไม่ได้ feel เหมือนมานั่งด้วยตัวเองนะคะอยากให้คุณลองมาสัมผัสมาพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะถ้าเกิดไม่มั่นใจพาช่างมาดูได้แต่ถ้าดูรถไม่เป็นแล้วติดปัญหาตรงไหนเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็คอยบริการนะคะลองมาชมตัวรถจริงได้มาลองนั่งดูก่อนได้นั่งทุกที่นั่งได้เลยไม่ว่าจะเป็นแบบ feel คนนั่งด้านหน้า feel คนขับเป็นยังไงลองขับแล้วจะนุ่มไหมแต่เกดได้ลองขับแล้วนะคันนี้นุ่ม ขับสบาย ขับดี บอกเลย ขับดีค่ะ เงียบด้วย เพราะว่าเป็นระบบไฮบริดนะคะ แล้วข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ยนั่งแล้วจะเป็นยังไง อยากให้คุณได้ลองมาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะคะ บางทีสิ่งที่เก๋พูดอะคุณอาจจะแบบยังไม่มั่นใจ ลองมาชมตัวรถจริงได้เลยค่ะ เพราะว่าโตโต้คาร์ของเราเปิดให้บริการทุกวัน แต่อยากจะบอกว่าถ้าคุณได้มาชมตัวรถจริงแล้ว ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็คันนี้คุ้มค่ามากๆ กับราคา 599,000 บาท ดังนั้นใครกำลังมองหากับรถที่ขับขี่คล่องตัวประหยัดขนาดนี้ ซื้อได้ซื้อเลยค่ะ กับ Toyota CHR 1.8 Hybrid Mid รถปี 2018 ค่ะ แล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้หมดหน้าที่อีกแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Yeah, I'ma do it my way.